และเราก็กลับมาอีกครั้งนะครับผมกับ Drift King Billy เนาะ เปิดมาเกมแรกก็ตึงเลยนะครับผม ด่าน The Game นะครับ ด่านโจทย์เก่าของเรา กำแพงเยอะมากครับ เดี๋ยวเลื่อยหาคนก่อนนะครับ ตานี้ผมว่าจะเล่นแค่โซนด้านบนนะ อ้าวเจอ อารัน เอ้ย อดัม เจออาดัมเฉยเลย มีคนจุดโทเทมพอนะครับ อารีออน1 โอ้ มีไฟฉายด้วย ลาล่านะ ตี1ทีครับ เปิดแผลไว้ก่อน เกมดีครับผม ได้1แขวนกับได้1เจ็บนะ เปิดเกมไว้ดีครับ เดี๋ยวเราเน้นโซนฝั่งด้านบนไว้เนาะ ข้างล่างถ้าไม่จำเป็นก็จะไม่อยากลงไปเท่าไหร่อะ เหยียบโทเทมพรไปก่อนนะ ตานี้เหมือนจะโดนตึงอยู่พอสมควรนะ มีโทเทมพรกับด่าน2ชั้นนะ เล่นยากอยู่ สวัสดีลีออน ไอ้หนุ่มผมทอง อุ๊ย hitbox ตรงนี้ชนได้ด้วยฮะ ผมรู้สึกว่ามุมชนมันแปลกๆ โอเคครับผม เดี๋ยวตั้งใจเลื่อยนิดนึงนะ มุมนี้ได้นะครับ ถ้าเขายังเล่นอยู่ โอเค น่าจะทัน ติด overdrive สวยครับผม เลื่อยหาคนต่อยาวๆครับ ผมจะเลื่อยหาตามเครื่องข้างบนนะ เห็นรอยครับผม เห็นรอยเท้านะทางขวา แต่ว่ายังไม่ไป มาเช็คเครื่องก่อน ด่านนี้มันดีตรงที่เราเห็นรอยเท้าง่ายนะครับ โอเคครับผมเจอ จังหวะนี้ เอาตัวบังไว้ก่อนนะ โอเคครับผม เขาจังหวะเท้าเดาะนะ ตกลงมาเขาจะวิ่งไม่ได้แป๊บหนึ่งนะครับ บวกกับผมลงมาด้วยนะ เขาเดินชนตัวผม แขวนเสาขาวไปครับ กลับไปเล่นชั้นบนต่อนะ โอเคครับผมช่วยกันรัวๆเลยนะ โอเคครับ ลีออนรับแทนเพื่อน สวย เทสวย อุ้ย จังหวะเท้าเดาะอีกแล้ว คุ้นๆ เรียบร้อยครับ เราได้จังหวะเท้าเดาะ2คนนะ ได้ตะขอขาวครับผม แขวน3คนแล้วเหลืออีกคนเดียวเนาะ ตอนนี้ถือว่าได้ใช้ perk อยู่นะ ส่วนเครื่องก็ยังเหลือ5เครื่องนะครับ จัดว่าดี อุ้ย มีคนเอา perk มือถือมาด้วยว่ะ ได้ทนทาน 40 วินะครับ หลังจากลงตะขอมาเนาะ อดัมเขาโดน2แขวนไปแล้วนะ ต้นเกมเขาโชคร้ายไปหน่อยดิ โดนเราเลื่อยใส่หน้าเฉยเลย อ้าว แช่ไม้ตีไฟฉายใส่แบบนี้ ทำไมเป็นคนอย่างนี้คุณแช่ได้คนเดียวอ่ะ ผมก็แช่ได้นะเนี่ย เรียบร้อย เป็นไง นี่แน่ อย่ามาใช้พลังอีเวนต์ใส่ผม ใช้พลังอีเวนต์ใส่กันแบบนี้ก็ต้องโดนเอาคืนนะครับ อ้าวลาล่าหวัดดี เดี๋ยวกระทืบเครื่องไว้ก่อนนะผมใช้ perk นะ ผมเอาสายกระทืบมานะ กระทืบเครื่อง เอาแล้ววะ มาเหลี่ยมนี้อีกแล้ว เหลี่ยมวัดคมนะครับตรงนี้ กล่องมันเหลี่ยมไม่เรียบอะครับ เวลาเราเลื่อยมันชนได้เนาะ เดี๋ยวต้องไล่วนอีกทางนะครับ ทางนี้เลื่อยได้นะ โอเคครับผม สวย พยักหน้าไปหนึ่งที ไล่ล่าต่อเนื่องครับผม ตานี้ทรงดีมากครับ เหมือนเซอร์เขาจะ ปั่นไฟไม่ทันนะ หมายถึงว่าเขาจับทางเราไม่ทัน จะปั่นไฟก็ปั่นไม่ได้เนาะ ล้มกันรัวๆนะ โอเค เปไม้ไปเลย ดีออน สวย เดี๋ยวไปเอาคนช่วยก่อนนะ เขาเดินย่องอย่างนี้มีสปินหรือเปล่า น่าจะมีสปินนะครับ สปินยิงด้วย สปินหนีเฉยเลย ล้มนะจังหวะเนี้ย ผมเลี้ยวพลาดว่ะ เอาลาล่า ทำไมลาล่ามาซ่าอย่างนี้อ่ะ 2แขวนแล้วนะ ผมปล่อยก่อน ผมเอาเซเบิลก่อน โอเค เปไม้เลย จริงๆผมควรซ้ำลาล่าไปเลยนะ แต่ผมคิดว่าเขาน่าจะมีแทงหลัง ก็เลยยังไม่เอานะครับ ชน พับไม้ ไอคนนี้มันตึงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เอาใครส่องไฟวะ นี่มันไอ้ลาล่านี่ ตีเลยแล้วกันนะ เอาจับหลังทันนะ มีแทงหลังจริงด้วย ไอตัวนี้มันซ่าจริงๆเลยนะ เขาลงชั้นล่างไปแล้วครับ ปล่อยเขาไปนะ โอเคครับผมเครื่องเสร็จไปแล้วเนาะ 2เครื่องเป็นเครื่องชั้นล่างหมดเลย ถือว่าชั้นบนเรายังเล่นได้ครับ สบายๆนะ เซตนี้ถ้าเราล้มคนได้คือเครื่องไม่เดินนะครับ เดี๋ยวกระทืบเครื่องติด perk ไปก่อน เคลียร์ทรัพยากรไม้ออกให้หมด โอเคผมเจอลาล่านะ น่าจะจบแล้วแหละ เธอคนนี้อ่ะ เฮ้ย ไม่ทัน ส่องไฟซะด้วย มันห้าวจังอ่ะ เรียบร้อยครับ ซองนี้ก็เลื่อยคมๆนะ บายบาย คนใช้ไฟฉาย เช็คเครื่องต่อครับ พังประตูไปก่อนนะ เอาไม่พังไม่ได้เว้ย หน้าลื่น ไม่พังดีกว่าครับ ทิ้งไว้เนี่ยแหละ ให้เซอร์เขามีทางวิ่งทางเดียวพอเนาะ มีคนแตะเครื่องไว้ครับ เดินย่องอีกแล้ว เซเบิลเดินย่องนะ เดี๋ยวผมจะให้เขาใช้ไม้ให้เยอะที่สุดนะ คนเนี้ย เดี๋ยวรอบหน้ามาเจอเขา เขาจะไม่มีไม้จูกละ พับไป สวยครับ เขาลงชั้นล่างผมไม่ตามนะ ปล่อยเขาวิ่งไปครับ เขาทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะ เคลียร์ไม้เคลียร์อะไรให้หมดครับ ตอนนี้เหลือ2คน ชิวๆ โอเคครับผมเจอครับ ไม่มีไม้เล่นแล้วนะรอบนี้ ผมไล่เลยนะ ลีออนก็เจ็บอยู่ คงไม่กล้าปัด เข้าตู้นะผมปิดเลื่อยเลยนะ ปิดเลื่อยแล้วอุ้มเลย เรียบร้อย เอ้า hitbox อะไรครับเนี่ย ตีสักทีดีไหม เดี๋ยวพังไม้ไปก่อนครับผม เคลียร์ทรัพยากรออกให้หมด อ้าว ลีออนเดินผ่าน snowman หลอกนะครับ มันแจ้งจุดให้เราเนาะ เข้าเขตบูนครับ โทเทมพรนะ ไม่มีรอยเท้า แต่ว่าเดี๋ยวผมตามกองเลือดไป โอเคครับผม เดี๋ยวตียัดไม้เลยเนาะ ตรงนี้ เฮ้ยเชื่อ ตียัดไม้ดิ ไม่ได้ตีใส่ไม้ปะโท อึ๊บ มุมนี้ เรียบร้อยผมเอาตัวบล็อกไว้นะ จังหวะนี้อึดอัดนิดนึงครับ เดี๋ยวผมแช่ไม้ไว้นะ นี่เป็นไงล่ะเนี่ย พลังอีเวนต์นะครับ เซอร์แล้วน่าจะไม่ไหวละ นะครับผมก็จบไปนะครับผมกับเกมแรก เดี๋ยวไปเจอกันเกมที่2ครับ เกม2ก็ร้านแก๊สเฮเว่นนะ ด่านนี้ก็เลี้ยวสนุกนะครับ นะครับผมเริ่มมาก็หาคนก่อนเลยนะ จะเจอใครไหมเนี่ย เลื่อยอย่างนานกว่าจะเจอคน ปั่นเครื่องไปขนาดนี้ละ เดี๋ยวกระทืบเครื่องไว้ก่อนนะ ใช้ perk นะ เหลี่ยมนี้ ยากนิดนึงครับ ติดหลังล้มครับผม ซอกนี้ไม่มีทางไปนะ จะเข้าไม้อย่างนี้ก็นอน เดี๋ยวไปเช็คเครื่องบ้านฟ้าก่อนครับ เจอคอเด็ดปั่นอยู่แล้วผม เดี๋ยวกระทืบเครื่องไหมครับ เครื่องน่าจะปั่นไม่เสร็จนะ มีระเบิดแฟลชด้วย ยัดไว้ทำไมเนี่ย เป็น perk ที่ทำให้เราเสียเวลาพอสมควรนะครับ 2-3 วิเนาะ แต่ไม่ค่อยคุ้มที่จะเอามาเท่าไหร่สำหรับผมนะ perk ระเบิดแฟลชเนี่ย ขอไม้ได้ไหม รอบวนเนี้ย ติดล้อรถครับ โอเค ได้ไม้แมสนี้ไปแล้ว อนาคตเล่นสบายนะ ผมเห็นคนนะทางซ้าย เดี๋ยวไปเอาคนนั้นก่อนนะ โอเคครับผม ไล่ให้เขาอันนี้นะ ไล่ให้เขาเสีย position นะผม เสียตำแหน่งเนาะ เพราะทุกคนมันจะต้องวิ่งแตกตื่นกันหมดนะ แล้วก็จะไม่ได้อยู่ใกล้เครื่องปั่นไฟนะ เดี๋ยวมุมนี้ปล่อยเรื่อยนะ เข้าใกล้อีกนิดนึงค่อยยกเนาะ โอเคครับผมทันนะ เรียบร้อยครับผม สุดมุมพอดี เดี๋ยวกลับไปเช็คเครื่องก่อนครับ คอเด็กน่าจะอยู่เครื่องบ้านฟ้าเหมือนเดิมนะ เพราะว่าเมื่อกี้ระเบิดปะทุทำงานที่บ้านฟ้านะ เดี๋ยวผมเลื่อยเข้าไปเลยแล้วกัน จังหวะ hitbox สุดปลายพอดี สวยนะครับ เครื่องไม่เสร็จสักทีนะ เอ้า เอด้า มารอช่วยเมื่อไหร่เนี่ย เรียบร้อย แช่ไม้ด้วย ปล่อยเลยนะ เดี๋ยวเราไปไล่คนอื่นดีกว่า โดนแช่ไม้บ้านฝาใส่ สวัสดีเฟิงหมิน ถ้าเราล้มคนได้มันก็จะได้เรื่อยๆนะครับผมเซตนี้ ผมกลับมาเจอเฟิงหมินที่เครื่องเดิมอีกแล้วว่ะ เขาเล่นซ่อนกันหมดเลย ไม่มีใครปั่นไฟเลยตอนนี้ โอเค ก็เฟิงหมินก็น่าจะตายไปก่อนนะครับ ตานี้ตัดออกเยอะนิดนึงนะผม มันมีจังหวะเลื่อยที่แบบ ไม่เจอคนเยอะเกินอ่ะ เดี๋ยวคลิปมันจะนาน ผมกระทืบเครื่องไว้ก่อนนะ เครื่องก็ไม่เสร็จสักทีนะ ผมกระทืบจนเขาไม่ให้กระทืบแล้วเนี่ย เครื่องโดนกั้นละ อ้าว ตาเอ เอด้า มาเจอเอด้าเฉยเลยว่ะ หลังแหกไปนะครับ เดี๋ยวหาคนต่อครับ ยาวๆไป เจอใครครับเนี่ย เห็นรอยนะ เป็นคอเด็ดนะครับ พับไหม เอาไม่พับ ไม่พับอย่างนี้ก็โดนนะ มาไล่กระทืบเครื่องไว้ก่อนนะ กระทืบเครื่องไว้เก็บ perk ตานี้เซอร์เขาท้อแท้ว่ะ เอาไม่ไหวกับ skill play ผมมาดิ เจอผม ตัวเล็กๆนะ รีเบคก้า เดี๋ยวไล่เขาไปก่อนนะ โซนแถวนี้แทบไม่มีไม้เหลือแล้วนะ ผมปาดทิ้งไปหมดละ เข้าบ้านฟ้าไหม ไม่เข้า เดี๋ยวตรงนี้ต้องนิ่งๆนิดนึงครับผม เดี๋ยวเพิ่งปล่อยเรื่อยเนาะ โอเคครับผม สมาธิเรียบร้อย ตอนนี้เซอร์เขาซ่อนหมดแล้วอ่ะ ผมวิ่งหาอย่างนานเลยเนี่ยตอนเนี้ย โอเคผมเจอคอเด็ดละ เจอคอเด็ดนี่ก็เลื่อยมันๆนะครับ ตีเลยแล้วกัน จังหวะข้ามหน้าต่างนะครับ ตีให้เจ็บไว้ก่อนเนาะ กดดันเขา เดี๋ยวเลื่อยไปดักข้างหน้านะ ชน ผมไม่ตามนะ เข้าบ้านใหญ่อะ เดี๋ยวผมเลื่อยอ้อมไปทางหน้าร้านแก๊สเอา เขาน่าจะไปทางนั้นอยู่แล้ว โอเคครับผม กดตายยากด้วยนะ จังหวะตึงเหมือนกันนะคนนี้ จุกเป็นนะ จุกเป็นแล้วก็เลือกที่จะไม่จุกด้วยนะ เลือกที่จะซ่อน เดี๋ยวมุมนี้ผมม้วนเลื่อยใส่เลยนะ เรียบร้อยครับผม skill ม้วนเลื่อยมันตึงเกินนะดิ เอด้าหายไปไหนไม่รู้ มี snowman แจ้งเตือนตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวปิดท่อก่อนเนาะ ปิดท่อแล้วค่อยเลื่อยหาเขานะ เขาปล่อยเพื่อนตายหมดแล้วนะเอด้า อ้าว ปล่อยบอดไปแล้วครับ จบแล้วครับผมกับเกมที่2นะ เดี๋ยวไปต่อกันเกม3เลยแล้วกันนะครับเนาะ นี่ครับผมมันเจอกับที่พักตากอากาศนะ ด่านนี้ก็ มีแบ่งเป็น2ฟากเนาะ ก็เราก็เล่นง่ายอยู่พอสมควร แต่ก็มีที่จูเยอะพอสมควร เจอครับผม เจอเซเบิลนะ คนเล่นเซเบิลวอร์ดเยอะมากนะ ตัวละครมันสวยนะ ชุดก็เยอะ ผมปล่อยก่อนนะ เขาได้จุดจุกดีนะเมื่อกี้ เดี๋ยวผมมาไล่กระทืบเครื่องไว้ก่อน ใช้ perk ของเรานะ กระทืบเครื่องไว้เยอะๆ เวลาล้มคนได้มันปะทุทีหนึ่งเครื่องมันพังเยอะนะครับ มันจะเป็นประโยชน์กับเรามากกว่า เฮ้ย ผมลืมดูเกรดเลื่อยอะดิ เลื่อยปล่อยฟรีไปเลย เป็นไรครับผม ตั้งใจไล่นิดนึง พอไหวอยู่ ทิ้งเลยครับ ผมรู้นะว่าผมทำอะไรเหมือนผมจะไล่ปล่อยไล่ปล่อยแต่ผมมีแผนอยู่นะ ผมจะทยอยไปไล่เหยียบเครื่องปั่นไฟให้ครบก่อน หรือว่าเหยียบให้ได้มากที่สุดเนาะในโซนที่ผมต้องการจะ คุมเครื่องไว้นะ โอเคครับผมเสร็จหนึ่งเนาะเครื่องในบ้าน ผมไม่เอาอยู่แล้วนะเครื่องนั้นอะเล่นยากครับ โอเคครับผมกลับมาเครื่องเดิมเนาะเจอ2คนตรงนี้ เดี๋ยวผมล้มคนนี้ได้ก็ระเบิดปะทุทำงานนะ เครื่องที่ปั่นไว้ก็ลดเนาะ 10% แขวนตะขอขาวด้วยครับ จากที่เขาปั่นมาก็คือเครื่องเกือบดับเลยนะครับ ผมก็จะเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะ มันเป็นแผนนะครับ ค่อยๆเล่น เดี๋ยวเร่งเกมเกิน เดี๋ยวเซอร์เขากดชักปลั๊กอีก ผมเล่น Hillbilly ปุ๊บเซอร์ปล่อย bot เยอะมากนะครับ เหมือนเขาไม่อยากเล่นด้วยนะ แต่พอเจอเซอร์จู๊เก่งๆก็เก่งเลยอ่ะ โอเคครับผมเจอที่เครื่องปั่นไฟนะ เจอเป็นเซเบิลเท้าไฟนะครับ เดี๋ยวผมลองพยายามไมค์เกมกับเขาตรงนี้ก่อนนะ โดดหน้าต่างครับ ตีทิ้งไปเลยนะ ตีให้เขาเจ็บเล่น เราไม่มีกั้นหน้าต่างนะครับ เซตนี้ ถ้าเจอแมสแบบนี้เราก็จะเล่นยากนิดนึง แมสมันแปลกๆ อ้าวแช่แข็งไม้แบบนี้ เดี๋ยวผมกระทืบเครื่องแล้วไปเลยนะครับ แช่แข็งไม้มันเสียเวลา ทำลายไม้ไม่ได้ด้วย เดี๋ยวค่อยกลับมาพังครับ มีปลาหิมะใส่ผมด้วยนะ เซเบิลคนนี้ เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน ฝากไว้ก่อน กลับมาโซนเครื่องที่เราจะโซนก่อนนะครับ กระทืบไว้นะ เล่นสบายสบายครับ รู้ตัวเสมอว่าทำอะไรอยู่ แต่จะสบายเกินก็ไม่ดีนะ ต้องล้มให้ไวนะ ตอนนี้ผมรู้นะว่าแต่ละเครื่องอ่ะมันปั่นได้ไม่เยอะเนาะ แล้วผมมั่นใจว่าผมจะล้มได้ก่อนที่เครื่องมันจะเสร็จนะ มันติดโอเวอร์ไดแล้วคุมเกตเลี้ยวยากอยู่นะเนี่ย ตีเปิดแผลไปก่อนนะ ตอนนี้เจ็บ3คนนะ ถ้าเขาฮิวกันเครื่องก็จะเสร็จช้านะ เดี๋ยวผมไปดูเครื่องก่อนนะ ปล่อยเขาเจ็บกันไปก่อน มันต้องเจอแหละ เขาน่าจะอยู่แถวนี้แหละ โอเคครับผม ประชิดตัวพอดีนะ จังหวะนี้ผมตีใช้ perk แล้ว ตอนนี้ก็คือปะทุไป2เครื่องเนาะ โอเคครับผมได้เสาขาวด้วยนะ แต่ว่าเสร็จไป1เครื่องไม่เป็นไรครับ ยังมีเครื่องที่เราต้องการโซนยังเหลืออยู่นะ เล่นเรื่อยๆครับ ค่อยๆเล่นนะ คุมเกมได้ครับตอนนี้ โอเคครับผมเจอครับ กระทืบเครื่องก่อนนะ กระทืบแรงมี perk ตัวตลก เดี๋ยวเลื่อยเข้าไม้เลยครับ ไม่ทันนิดเดียว มุมนี้ยังไง โอเค ผมนึกว่าจะไม่โดนสละมุมเมื่อกี้มันมีเสาอยู่ตรงกลางนะ ผมกลัวเลื่อยติดเสาอยู่เหมือนกันนะ โอเคครับผมไปเช็คเครื่องปั่นไฟเลยเนาะ ไปไล่กระทืบเครื่องแล้ว ทุกครั้งที่แขวนเซอร์เราได้ perk กล่องตัวตลกทำงานนะครับ กระทืบทีหนึ่งนี่ลดเยอะมากครับ เอาเจอคิมุระครับ แวะไปตีก่อนนะ ไม่รีบนะ โอเค ผมเห็นเซเบิลทางซ้ายนะ แม้ทางซ้าย แต่ว่าผมจะยังไม่ไปเอาเขานะ เนียนก่อน มาดูเครื่องก่อนครับ โอเค เครื่องไม่ได้ปั่นเนาะ เดี๋ยวผมกลับไปเอาเซเบิลก่อน เขาอยู่ฝั่งนี้แหละ เขาไม่รู้ เขานึกว่าผมไม่เห็นนะ เรียบร้อยครับ ตามแผนนะ บางครั้งเราก็ต้องเหลี่ยมนิดนึงนะ ได้2แขวน ฟรีๆ สบายๆ เขาช่วยกันไวอยู่นะ เดี๋ยวผมเลื่อยวนกลับไปนะ กลับไปเสานะ ทำให้เขาช่วยกันยากนะ เล่นยากนะตอนนี้ ยืนโซนก่อนนะครับ ไม่ต้องรีบครับ โซนไป เพราะว่าเขาก็ทำอะไรไม่ได้อยู่นะ เราได้ฟรี1คนนะ อีก2คนเขาต้องฮิวกันนะ มุมตรงนี้เลื่อยยากนิดนึงนะ มันหินมันโค้งๆแง่งๆ โอเค พับไม้เลย ถือว่าเป็นผลดีกับเราอะ กดตายยากนะ ตายยากแม่นด้วยนะ ถือว่ากะจังหวะกันเก่ง เอามาแช่ไม้ทำไมเนี่ย เซเบิล เอ้ย คิมุระยุอิ มาปา snowball ใส่ผมเฉยเลย น่าจะมีแทงหลังนะคนนี้ เล่นแบบนี้ ผมปาแช่ดิ ผมปาไม่โดนอีก เจริญ เดี๋ยวตีเลยก็ได้ครับ ให้เขาใช้ perk ไปเลยนะ แทงหลัง เอา เข้าตู้ เข้าตู้ไม่ออกแบบนี้ แทงหลังชัวร์ครับ เดี๋ยวใช้ไปเลยเนาะ ให้เขาแทงไปนะ เจอรอบหน้าเขาก็ตายแล้วนะ โอเคครับผม สวย น่าจะไม่มีคนรอแล้ว แขวนเลยเนาะ โอเคตายแล้ว1ครับผมเหลือ3นะ เดี๋ยวผมไปเครื่องตรงกระท่อมเล็กก่อน มีคนปั่นแน่นอนตรงนั้นอะปั่นตรงนี้กันตลอดอะ นี่ครับอยู่นี่2คนนะสบายสบายเดี๋ยวกระทืบเครื่องก่อนครับ เอามีเซอร์โลกนะกระโดดเฉยเลย ถ้าเมื่อกี้ผมไม่กระทืบเครื่องแล้วผม รอเขาลงมานี่ผมได้เลยนะติดหลัง โอเคครับ พับไม้เลยโอเคครับตรงนี้ทรัพยากรไม้เขาไปหมดแล้วนะ เดี๋ยวคุมเกตครับค่อยๆคุม ทำให้เขาแบบหวั่นไหวนะหวั่นไหว หวั่นไหวแล้วก็เรียบร้อยครับ จังหวะดี เอาเขามีตายยากนี่หว่าผมนึกว่าผมล้มเขาแล้ว ปะโท ไอเราก็ชะล่าใจไง ดีนะยังตามมาทัน เลยดักครับไม่ให้เข้าแมสนะโอเค เดี๋ยวตีธรรมดาได้ไหม โอเคพับไม้ไม้ไปหมดแล้วนะ เดี๋ยวเลื่อยเข้าประตูบ้านฟ้าแล้ว โอเคครับผมเลื่อยติดนะเลื่อยติดแบบนี้ผมไม่ตามเลยครับกลับไปโซนเครื่องก่อนนะ ถ้าไล่ต่อบ้านฟ้านี่ยาวครับ ครับมีคนกลับมาปั่นยิงด้วยนะ เดี๋ยวตีเลยครับเครื่องมันติดระเบิดปะทุอยู่นะ โอเค ไปโซนเครื่องต่อครับ เล่นชิวๆครับผมเนี่ยกลับมาเครื่องเดิมเขาก็พยายามปั่นกันนะมันไม่เสร็จสักทีนะเรากระทืบไว้นะ พอกระทืบเสร็จปุ๊บแล้วเราล้มคนได้อะเครื่องระเบิดมันหายไปเยอะ ตีเลยครับผม เดี๋ยวผมให้เซเบิลเขาพับไม้ทิ้งไปก่อนนะ โอเคครับ รอบหน้าตรงนี้ไม่มีไม้ใช้แล้วนะครับ โอเคเหลือ2คนกับ1เครื่องสบายสบายนะ ผมยังไม่ได้แขวนเซเบิลอีกคนนึงเลยนะ เขาจุกดีอะดิคนนั้นอะ ถ้าผมเจอตัวจุกเก่ง4ตัวนี่ผมทำไงวะเนี่ย ลงไหมโอเคลง แล้วผมติดอะไรอะผมว่าผมเลี้ยวพ้นแล้วนะเครื่องปั่นไฟเนี่ย เฮ้ยเคสเดนสันเขาปั่นจนเสร็จเลยวะเครื่องบ้านฟ้านะ พอเราปล่อยไว้1คนนี่เอาใหญ่เลยนะคนนั้นอะ เลยติดหลังครับ โดนนะผม สวยครับ แขวนทิ้งเลยนะ เดี๋ยวไล่หาคนสุดท้ายเลยเนาะ ถ้าเขาปล่อยตายก็หาท่อนะ หาท่อแข่งกัน ประตูโซนง่ายอยู่ครับผมสองฝั่งเนาะ เรายืนตรงกลางเดินดูไฟแดงได้นะ สบายสบาย เฮ้ย มีคน 4% ว่ะ ไอเซเบิลคนนี้มันไม่ธรรมดาว่ะ มันมากับดวงจริงนะน่ะ ดิ้นหลุดเฉยเลย 4% เดี๋ยวผมเลื่อยหาตามประตูก่อนนะ เผื่อเจอเนาะ นานๆจะเจอคนดิ้นหลุดฮุกนะ ถ้าเขารอดก็ให้เขารอดไปเนาะ โอเคครับผมเจอเคสครับ เดี๋ยวเลื่อยหาเซเบิลไปก่อน น่าจะอยู่โซนหลังบ้านแหละ แม่นก็ รอแถวประตูนะ เดี๋ยวลองหาดูก่อนนะ ผมเจอรอยแดงนะ น่าจะขึ้นชั้นบนนะ ชั้น2ฮิวเสร็จพอดีด้วยครับ ฮิว99ไว้หรือเปล่าเนี่ย แล้วก็มี balance landing ด้วยนะ ตกที่สูงแล้ววิ่งไวนะ แต่ไม่รอดผมมาดิ GG ครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับ Drift King Billy ของเรา ถ้าชอบกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ